กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ย ผมตั้งใจทำขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาฟันนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้ ดูแลรักษาฟันอย่างจริงจังนะครับ ก็ดูแลก็เหมือนคนทั่วไปนะครับ ก็แปรงฟันเนาะ แปรงฟันเช้าเย็นเช้าเย็นวันละ2คาบนะครับ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันทั่วไปนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าฟันผมจะเริ่มมีปัญหาแบบจริงจังแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบ อยาก ตั้งใจจะดูแลฟันจริงๆนะครับ ว่า อยากให้ฟันเนี่ยไม่อยากให้ฟันผุแล้วก็อยากจะให้ฟันอยู่กับเราไปนานๆเนาะนะครับ ผมไปดูรีวิวเนาะจาก YouTube แล้วก็ search จาก Google พันทิปอะไรอย่างเงี้ยว่าแปรงสีฟันอะไรมันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็ไปเจอยี่ห้อหนึ่งที่มา เป็นยี่ห้อจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ชิ้นหนึ่งประมาณ205 บาทหรือเปล่าจำไม่ผิดนะฮะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะ แปรงสีฟันมีขนประมาณ 5,000 กว่าเส้นอะไรนั้นนะครับ วันนี้ผมไปหาซื้อละ หาซื้อยากมากนะฮะผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ผมก็เลยไปหาซื้อหลายๆที่ก็ไม่มีก็เลยสุดท้ายก็เลยไปเซ็นทรัลนะฮะก็ไม่มีเหมือนกัน แต่ก่อนจะกลับบังเอิญลมมา แล้วไปถามที่ร้านขายยานะครับ ซึ่งเราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมีร้านที่เราคิดว่ามีแล้วเราไปถามมันไม่มี แต่ร้านที่ ผมคิดว่าไม่มีแล้วผมไปถาม มี <laughs> เข้าใจไหมฮะ มันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากแล้วมันที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือมีทุกยี่ห้อมีทุกเกือบทุกยี่ห้อที่ผมตามหานะฮะ แล้ว บังเอิญนะครับยี่ห้อที่ผมตามหาเนี่ยมันหมดนะครับ ชื่ออะไรนะ อะไรล็อกล็อกวะผมจำชื่อมันไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะฮะ มันหมดเขาบอกว่าช่วงนี้มันขาดสต็อกนะฮะมันไม่มี ผมก็เลย เลือกตัวนี้มาแทนนะฮะนี่ผมจะโชว์บิลให้ดูนะฮะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่128 บาทนะครับ ก็ถือว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงเท่าตัวที่ผมไปหาซื้อนะครับ อันนี้ผมมาบอกไม่ได้แบบเป็นการอวดหรืออะไรนะครับ120 บาท128นี่ไม่ได้แพงนะครับ คือแบบว่ามาแชร์ประสบการณ์เฉยๆเพื่อให้คนอื่นที่ กำลังหาวิธีการที่จะดูแลฟันตัวเองเนี่ยนำ เรียกว่านำปรับไปใช้กับตัวเองนะครับ ทีแรกผมซื้อตัวนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันหมดนะฮะมันขาดสต็อกก็เลยตัดสินใจลังเลนะครับ อีกตัว180กว่าบาทมันเป็นของ ยี่ห้อเดียวกันนะฮะแต่ว่าหัวมันเล็กกว่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ ราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ร้อย พอๆกับตัวเนี้ย120กว่า130เนี่ย นะครับ ผมก็ตัดสินใจนานอยู่สักพักหนึ่งนะฮะก่อนที่จะเอาตัวนี้ นะฮะผมก็ถามเขาว่าไอตัวที่จากสวิตเนี่ยไอตัวนั้นนะที่ผมหาซื้อเนี่ยกับตัวนี้เนี่ย คุณภาพเนี่ยมันต่างกันไหมนะฮะเพราะว่าตัวนั้นมันราคา200กว่าเนาะแล้วตัวเนี้ย100กว่าบาทผมก็เลยถามด้วยความสงสัยเพราะราคามันต่างกันมากเนาะ แต่เขาบอกว่าไม่ได้มีผลต่างกันขนาดนั้นนะซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาพูดเพราะว่าอยากขายของหรือว่าเขาพูดความจริงผมก็ไม่รู้นะฮะอันนี้เดี๋ยวจะได้มาพิสูจน์กันนะฮะ แล้วผมก็ลังเลอยู่นานว่าจะเอาตัวนั้นดีไหมตัวของแปรงสีฟันญี่ปุ่นอะเพราะว่ามีคนรีวิวว่ามันดีนะฮะ ก็ลังเลแต่ว่าผมตั้งใจจะไปซื้อตัวนี้นะฮะที่เป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะคนไปแบบนี้นะฮะ มันเหมือนเรายึดติดกับรูปทรงที่เป็นแบบนี้ไปแล้วอะเพราะว่าเราดูรีวิวหรือว่าดู คนอื่นเขา รีวิวเนี่ย เราอ่านเจออะไรตัวนี้แล้วเราก็ยึดติดกับตัวนี้ไปแล้วอะผมก็เลยตัดสินใจเลือกตัวนี้นะครับราคาตัวนี้ก็จบที่125 บาทนะครับที่แรกว่าจะรอไอ้ตัวนั้นมาแต่ก็กลัวจะนานเกินไปก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ดูก่อนนะฮะสุดท้ายก็เลยได้ตัวนี้มาโอเคเนาะ นะครับก็มาแกะกันดูเลยนะฮะ นะ อุ้ยแกะไงวะ ตัวนี้นะครับนี่เขาบอกตรงนี้เห็นไหม ขนมันอะ นางบอกว่าเท่าไหร่นะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม6,580นะฮะเส้น ขนมันอะมีอยู่ 6,580 เส้นนะฮะตัวที่ผมไปหาซื้อมันขนมัน 5,000 กว่านะฮะตัวของสวิตนะครับ ตัวนี้เขาก็บอกว่าส่งไปต่างประเทศด้วยนะผมไม่รู้นะฮะว่ามัน อันนี้หรือเปล่ามันชื่ออะไรนะ เดนทิสผมไม่รู้จักยี่ห้อนี้นะฮะ เหมือนจะคุ้นๆว่ะใช่ยี่ห้อที่ผลิตยาสีฟันปะ นะครับ
ก็ลองแกะดูเลยนะกล่องมันค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะเนี่ย
ได้มาแล้วคุณผู้ชม ขนนุ่มไหมหรอ ก็ไม่รู้นะฮะว่ามัน ทำให้ดู ถามว่าขนมันนุ่มไหม สำหรับผมเหรอผมไม่รู้นะฮะ เพราะว่าปกติผมก็ใช้แปรงสีฟัน แท่งละ25 บาท 30เหมือนคนอื่นๆนั่นแหละตามตลาดทั่วๆไปนะฮะ ของคอนเกตบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะฮะก็จะใช้ประมาณนั้นฉะนั้นไม่รู้ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยผมไปดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยการแปรงฟันที่ถูกต้องถูกวิธีอะไรอย่างงี้เนาะที่แบบปัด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 ขึ้นแปรงแปรงแปรงปัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมาแปรงแบบนั้นดูผมแปรงได้2 ครั้งนะครับเหงือกผมอักเสบเลยแล้วก็ผมเจ็บเหงือกมากกินอะไรไม่ได้เลยนะฮะมันเหมือนแปรงสีฟันมันขนมันแข็งอะแล้วแบบ ไปทำให้เหงือกมันอักเสบอะเข้าใจไหมผมก็เลยลองไปหาซื้อตัวนี้ดูนะแต่เท่าที่จับดูก็รู้สึกว่านุ่มนะครับแต่ว่าต้องมาดูผลลัพธ์กันว่าผลลัพธ์อะมันน่าพึงพอใจ มากแค่ไหนแล้วก็ ดีกว่าราคาปกติที่เราใช้กันไหมนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แปรงสีฟันที่ผมใช้ประจำนะครับ โอเคนี่นะครับ นี่ แปรงสีฟันที่ผมใช้ประจำนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เนี่ยยี่ห้อซื้อมา3แท่ง80 50 101อะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ซื้อโปรโมชั่นนะฮะก็เป็นแปรงสีฟันทั่วไปเหมือนที่คนใช้นะฮะ แล้วก็อันนี้ยาสีฟันแล้วก็ตัวนี้นะฮะ โอเคเนาะ นะครับเนี่ยผมก็ใช้แปรงสีฟันทั่วไปแล้วล่าสุดนะครับที่ซื้อมาคือตัวนี้ นะฮะ นะครับ เท่าที่ผมจับดูนะ ใช่ คุณผู้ชม มันนุ่มกว่าพอสมควรนะฮะเท่าที่จับดูแล้วมันนุ่มกว่าพอสมควรมันนุ่มแบบ นุ่มแบบประณีตอ่ะเข้าใจไหมมันนุ่มแบบมีความประณีต ในตัวขนฟันขนแปรงฟันเนี่ยนะครับความรู้สึกมัน จะเป็นประมาณนั้นนะฮะแต่ตัวเนี้ยมันจะหยาบๆแข็งๆมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะอะไรนะเดี๋ยวจะทำเป็นแบบแถวเดียวใกล้ๆให้ดูนะฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ตัวแปรงสีฟันปกติเนี่ยมันจะเด้งกลับเร็วมาก เห็นไหมฮะ มันจะเด้งกลับเร็วมากแบบแข็งทื่อๆลงประมาณนั้นอะเด้งกลับแบบเหมือนเป็นท่อนไม้อะ ปับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูฮะ รอบหนึ่งนะฮะ กับตัวนี้เนี่ยมันจะเด้งกลับแบบนุ่มๆเนียนๆนะฮะลองดู นั่นนะมันจะเด้งกลับแบบนุ่มๆ เหมือนอารมณ์ประมาณแบบคล้ายๆเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหลังการใช้งานแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบและได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะนะครับ เดี๋ยวหลังการใช้งานแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันดีไหมแล้วก็ ดีกว่าตัวปกติที่เราใช้กันเนี่ยยังไงนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็รอติดตาม คลิปที่2ต่อไปนะครับ